สวัสดีครับ แล้ววันนี้มาเจอกับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ผมก็คือ LukaaTH คนดีคนเดิม ที่ห่างหายกันไปนานก็เพราะว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ไม่รู้จะไปลงคอนเทนต์หาอะไรดี แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำการตกปลา ผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ในอันนี้มันดังเกินไปเปล่าวะ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน ผมมาแนะนำว่าเหยื่อแต่ละอันเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรวะ มันมันได้ปลาอะไรบางคนยังไม่รู้ไง แต่ผมก็เลยจะมาบอกว่ามันมันยังไงนะครับ มันตกได้อะไร จริงๆนะผมจะบอกให้ ขั้นตอนแรกเลย เหยื่อทุกเหยื่อมีโอกาสได้ปลาทุกตัว ผมบอกงี้ก่อน มีโอกาสได้ปลาทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นอะไรเยอะแยะจากประสบการณ์ของผม มีโอกาสได้ทุกตัว คนอื่นอาจจะคิดต่างออกไปแต่ผมคิดว่ามันได้ทุกตัวแหละนะครับ การที่เราจะตกปลาด้วยมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือเราต้องมีชุดตกปลา ก็คือชุดตรงนี้ ก็คือชุดตกปลาก็จะมีหมวกตกปลาที่มันบวกอะไรเนี่ยสิบอะไรเนี่ยอ่านกูอ่านไม่เป็นไอ้เหี้ยแล้วก็เสื้อบวกสิบกางเกงบวกอีกสิบรองเท้าบวกอีกสิบประมาณนี้ ชุดตกปลาเป็นประมาณนี้ มีแค่นี้แหละ ถ้ามีสี่ชิ้นนี้ก็ตกปลาได้สะดวกสบาย ต่อไปก็คือเบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลาสามารถคราฟได้ตกไม้นะครับ ก็มันก็จะบวกเนี่ยร้อยอะไรสักอย่าง ก็รวมๆกันก็ประมาณร้อยสี่สิบของผมนะ แต่บางคนเริ่มต้นมันอาจจะบวกห้าสิบแหละ บวกตรงนี้ห้าสิบนะ ไอ้ค่าตรงนี้มีมีไว้ทำไม ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราตกได้ปลาตัวใหญ่เนี่ย มันก็จะดึงง่ายนะครับ มันก็จะดึงง่ายแต่สมมุติผมปลาเหยื่อไปเนี่ย ตอนนี้ผมใช้เหยื่อไอเหยื่อแดง นี่ เหยื่อแดง ดูว่ามันจะได้ปลาอะไรนะ ผมดูนะแน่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 ไอไอตัวนี้ตกได้ขยะ มันมันจะมีสี่ชิ้น มีของสี่ชิ้นที่ผมเรียกว่ามันมันคือขยะ อย่างเช่นปลาตัวนี้ถ้าสมมุติเราย่อยมาเนี่ย มันก็จะได้ปลาส้ม ปลาส้มก็คือแซลมอนนะครับ เนี่ยแซลมอน เราลองคัดเลยนี่ มันก็จะได้แซลมอนมาตรงนี้เขาเรียกว่าปลาส้ม เรทตอนนี้ประมาณห้าหกเจ็ด จี ต่อหนึ่งอันโดยประมาณนะครับ ไปอันแรกเลยก็คือเหยื่ออันแรก เหยื่ออันแรกก็คือที่ผมจะให้ดูก็คือเหยื่อแรกที่แบบขั้นพื้นฐานเลยนะ ก็คือนี่แหละไส้เดือน มันก็คือไส้เดือนก็คือหนอนดินนั่นเอง มันก็คือหนอนดินดีๆนี่เอง หนอนดินถามว่าตกได้ปลาดีไหม ก็ก็ก็ได้ปลาส่วนมากมันก็จะได้เป็นขยะ ขยะในที่นี้ขยะตกปลาผมจะบอกให้มันจะมีอยู่ประมาณสี่อันนี้ผมชี้ให้ดู ใส่รูปให้ดูปิ้ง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 แน่ <laughs> มีเสียงด้วยเฮีย <laughs> ประมาณสี่ชิ้น ซึ่งไอ้ขยะเนี่ย ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ใช้อะไร แต่ไม่รู้ว่าแพทหน้ามันจะได้ใช้หรือเปล่า ถ้าใครจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้ ถ้าใครไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปโยน เอ็น พี ซี นะอาราบะนะครับ เดี๋ยวผมตกให้ดูก่อนไอ้เหยื่อเนี่ย นี่ ตอนนี้ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหยื่อ ดู ไอ้ไส้เดือนเนี่ยที่ตกได้มันก็จะได้เป็นปลาตัวเล็ก ไม่ใหญ่มาก อาจจะมีบ้างเดียวเนี่ยมันจะได้ปลาเขียวๆเนี่ย เออ อันนี้ก็ขยะเห็นปะเนี่ยผมตกให้ดู อันนี้ตัวแรกเลยนะ ไส้เดือน ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อะไร มับ อุ้ย เห็นไหม ผมบอกแล้ว มันมีโอกาสได้ได้ปลาหมดเลย ได้โอกาสได้ปลาทุกตัวนะครับ อันนี้เราก็โชคดีหน่อยได้แซลมอนมา แน่ โอเค เหยื่อแรก ไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน มีโอกาสได้ปลาทุกตัว แต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากนะครับ ส่วนมากที่เราจะได้เลยก็คือ คือ ก็คือปลาเขียวๆ นี่ ปลาเขียวๆตัวนี้ ส่วนมากเลยนะ ถ้าจะได้ปลาก็ได้ปลาเขียวๆ ไม่รู้ว่าสีเขียวหรือเปล่านะ ตัวตัวเล็กๆเนี่ย เออ ส่วนมากเลย แล้วก็ขยะ อ่า มีสองอันเนี่ย จะได้เยอะเหี้ยๆเลย เยอะแบบสัสๆเลย เยอะมากๆ แล้วไส้เดือน ผมจะสอนวิธีหา คือมันคาบไม่ได้เนาะไส้เดือนอะคาบไม่ได้ก็คือว่า ก็จะไปเก็บตามพื้นก็ได้ แต่อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เหมือนกัน อันละ สี่จี ถ้า สี่จี เนี่ยตกไปแล้วมันได้แซลมอนไปขายได้ เจ็ดจี ไง มันก็โอเคไง แต่ว่าบางครั้งมันไม่ใช่ไง มันเป็นขยะเงี้ย หนึ่งจี มัน มันก็ไม่คุ้มเราใช่ไหมล่ะ โอเค เหยื่อต่อไปก็คือเหยื่อบอล เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ต้องไปดูว่าผมตัดมาแล้วล่ะ เนี่ย เหยื่อบอลตรงนี้ เหยื่อขั้นที่สอง นี่ ขั้นที่สองดีกว่า เหยื่อขั้นที่สองก็คือเหยื่อบอลตรงนี้แหละ ก็คือว่ามันจะได้ ได้ปลาเหมือนเหยื่อไส้เดือนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะได้ขยะน้อยลง จากความรู้สึกผมนะ จากความรู้สึกผมว่ามัน มัน มันได้ปลาน้อยลง เออไม่ใช่ได้ปลาดิ ได้ ได้ขยะน้อยลงนะครับ ได้ขยะน้อยลง ไอเหยื่อบอลก็สามารถไปคราฟที่โต๊ะได้เนี่ยผมพาไปดูโต๊ะ ไอสัตว์สรุปก็ต้องไปอยู่ดีไอ้เหี้ย ก็คือโต๊ะอาหารนี่แหละ นี่โต๊ะอาหารก็จะมีคราฟบอส คราฟเต่า อันนี้ ขั้นสูงละ นี่ก็จะเป็นเหยื่อบอลอันนี้ก็ใช้เชอร์รี่หนึ่งอันแล้วก็ เนื้อกระต่าย เนื้อกระต่ายเนื้อค้างคาวอะไรอันเดียวกันนะครับ ใช้เชอร์รี่หนึ่งอัน ใช้เนื้อกระต่ายหนึ่งอันค่าเป็นเหยื่อบอลหนึ่งอัน นะครับสมมุติว่า ใครขี้เกียจไปฟาร์มก็ มีที่ซื้อเหมือนกันแต่ซื้อจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพง ก็คือซื้อกับไอ้ตะแก่หัวโล้นนี่แหละก็คือนี่ สิบสอง จี แพง แพงสัสๆถ้าเราไปซื้อเชอร์รี่เนี่ยเชอร์รี่ rate สี่ สี่ จี แล้วไปซื้อไอ้ อะไรเมื่อกี้มันใช้อะไร เนื้อสัตว์ สาม จี รวมกันได้เจ็ด เจ็ด จี เอง มาซื้ออันนี้โอ้โหได้เกือบสอง สองอันอะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเนื้อกระต่ายเนี่ยอย่างเงี้ยได้ได้ละ นี่ได้มาละอันหนึ่ง แล้วก็ไอ้เชอร์รี่ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปครับเนี่ยเราก็กดมาเลยแต่มันใช้เวลเวลห้ามั้งหรือว่าเวลหนึ่งนี่แหละน่าจะเวลหนึ่งแหละ คราบอ่ะน่าจะคราบได้เลยตรงนี้เนี่ย คราบปุ๊บ เราก็ได้มาละอันหนึ่งนี่ ไม่ต้องไปเสียด้วย สิบสี่ จี เราก็ใส่ไปเลย หนึ่ง แล้วก็ไปตก กลับไปตกที่เดิม โอเค แล้วก็ตกไปเลยดูดิว่ามันจะได้อะไร ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ปลาถ้าโชคร้ายหน่อยก็ได้ ได้ไอ้ ขยะ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้ปลานี่แหละ ไอ้ตรงเนี้ย ปลาเขียวๆไม่รู้ว่าสีเขียวหรือเปล่าวะ ผมจะเรียกปลาตัวเล็กจ้อย นะครับ ถ้าสมมุติเรา ย่อยเนี่ยเราตัดปลาตัวเล็กเนี่ย มันก็จะได้เนื้อปลาขาวเนื้อปลาขาวประมาณ สี่ถึงห้า จี นะปัจจุบัน ต่อหนึ่งชิ้น จะถูกกว่าปลาส้มหน่อย ปลาส้มจะแพง ปลาขาวจะค่อนข้างถูกเนี่ยเราตัดมาก็จะได้เนื้อปลาขาว ประมาณนี้ ผ่านไปแล้วสองเหยื่อ ก็คือว่ามันจะได้ มันจะได้ ปลาขาว มันมัน โอกาสได้ปลาขาว ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาขาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ก็จะได้ปลาอื่นๆปลาอื่นๆนะอย่างเช่นปลาส้มเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนี้ก็จะได้ก้างปลาเห็นไหมเมื่อกี้ อาจจะได้ปลาส้ม ปลาส้มสัก สักสิบเปอร์เซ็นต์ ขยะอีก ขยะอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ถ้าเป็นไอเหยื่อเหยื่อไส้เดือนอะขยะไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมบอกให้ ไอเหี้ยอย่างเยอะ โอเค ต่อไปก็คือเหยื่อตัวนี้ เอาไปไหนแล้ว นี่ไง เหยื่อตัวนี้ เขาเรียกกันว่าเหยื่อแดง ว้า รูปร่างน่ากินจุงเลย เขาเรียกว่าเหยื่อแดง สำหรับใครที่แบบอยากจะอัพเวล เนี่ย เวลตกปลาเนี่ยนะ สำหรับใครที่ไม่มีงบ และอยากอัพเวลตกปลาเหยื่อแดง จะเป็นเหยื่อที่ดีที่สุด นี่ ใช้เนื้อปลาขาวที่เราตกมาแหละไปครับ กับเชอร์รี่ แล้วก็ไอตะกร้าที่ผมจะพาไปดู ไม่รู้ว่าเขาเรียกตะกร้าหรือเปล่า กูก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วยไอ้เหี้ย โอเค มันใช้เชอร์รี่หนึ่งอัน แล้วก็ไอตะกร้านี่แหละ ตะกร้ากับปลาขาวนะครับ ปลาขาวก็ประมาณ สี่ห้า จี ตะกร้าก็นี่มาที่ตะลุงหัวโล้น ตะกร้าก็ ห้า จี นะครับ โดยประมาณ เราก็ใช้ตกไปเลยแล้วผมจะตกให้ดูนะครับ มันจะได้เหยื่อแดงนะ มันจะได้ปลาส้มเลย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ปลาส้ม ก็คือไอแซลมอนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีเยอะจัดๆอ่ะ แล้วก็จะได้ปลาขาว ปลาขาวประมาณ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นขยะ ขยะจะน้อยลงหน่อย เริ่มน้อยน้อยลงละ แต่ถามว่าจะได้ขยะไหม มัน มันได้หมดอะ ขยะนี่มันหนีไม่พ้นจริงว่ะทุกคน ผมบอกให้ นี่ ไอ้เหี้ยแล้วได้หอย <laughs> แล้วได้หอยเฉยเลยสัส กู กูบอกว่าจะได้ปลาส้มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาขาว ปลาขาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ปลาขาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ได้หอยแล้วกัน ไอ้เหี้ยนานๆฟุกทีหอย ไอ้เหี้ยไม่ฟุกแล้วมั้ง เฮ้ย หรือว่ากูจำผิดวะ ไม่ผิดนะ ไอ้เหยื่อแดง เหยื่อแดงนี่มันจะได้ปลาส้ม เนี่ย เออ เหยื่อแดงมันจะได้ปลาส้มนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยแต่ตกสองรอบได้หอยสองอันคือเหี้ยอะไรอ่ะ เนี่ยมันจะได้ปลาที่มันไออันนี้ข้างได้ข้างล่างเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ถ้าเป็นปลาตัวเนี้ยถูกต้องแล้ว ไอ้เหี้ย มันจะได้หอยอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน <laughs> เหี้ย โคตรเหี้ยเลย โอเค มันจะได้ปลาส้มนะทุกคนก็คงจะรู้แล้วล่ะ โอเค ผมตกให้ดูอีกรอบนึง ตัวนี้ถ้าไม่เป็นปลาส้มก็จะเป็นขยะ จากสัญชาตญาณแล้ว มันจะไม่ได้หอยละ เมื่อกี้ฟุกสองรอบเมื่อกี้ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่รอบนะครับ ว่าจะตกได้นานได้ช้า เฮ้ย ไอไอตัวนี้น่าจะได้ขยะว่ะทุกคน เฮ้ย ได้ กูว่าเริ่มแปลกๆแล้วไอ้เหี้ย ก็คือว่ามันมีโอกาสได้ทุกตัวแหละได้หอยได้ปลาส้มแต่ปลาส้ม เหยื่อแดง ผมจะอธิบายให้ฟังนะอันนี้คือสรุปเลยสรุป เหยื่อแดง จะได้ปลาส้มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแซลมอนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาขาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หอยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขยะ นะครับ เหยื่อต่อไป ก็คือเหยื่อเนื้อ เหยื่อเนื้อเหยื่อเนื้อ ต่อไปก็คือเหยื่อเนื้อนะครับทุกคนเหยื่อเนื้อก็คือเหยื่ออันที่สามนี่แหละเราก็ค้าไปเลย เหยื่ออันที่สามนี่ผมจะบอกให้ว่ามันจะได้อะไร มันจะได้คล้ายๆ อ่ะ มันจะได้คล้ายๆกับ เหยื่ออันแรก เฮ้ยอันแรกกับอันที่สอง ก็คือมันจะได้ปลาขาวเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ประมาณ ปลาขาวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ปลาขาวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมตกให้ดูก่อนอะ จริงๆอะตกหนึ่งอันสองอันอะมัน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 ไม่เห็นภาพรวมมันต้องตกเยอะๆประมาณเป็นพันนู่นอะ ร้อยอัพอะมันถึงจะเห็นผลว่าเออ ได้อะไรเยอะซึ่งผมตกมาเกือบทุกอันละ เนี่ยเห็นไหมมันมันมีโอกาสได้เหมือนกันปลาส้มเนี่ยไอ้เหี้ย แซลมอนเนี่ย เหยื่อเนื้อก็มีโอกาสได้แซลมอนคือมันมัน มันได้ทุกอย่าง แค่ว่าส่วนมากมันจะได้ไอ้ปลาขาวนี่ปลาขาวเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาส้มก็ประมาณเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หอยก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ที่มันจะดีดขึ้นมาเลยก็คือก้างปลา ก็คือปลาสองตัวนี้ ปลาสองตัวนี้ ที่มันจะได้ก้าง นะครับมันจะได้ขยะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโดยประมาณนะ ไอ้สองตัวเนี่ยมันจะได้ก้างปลานะครับ มันจะได้ก้างปลามันมีโอกาสได้ก้างปลาเยอะกว่า สามอันสามเหยื่อที่พูดผ่านมาเหยื่อนี้จะได้ก้างปลา มีโอกาสได้ก้างปลาเยอะที่สุด นะครับ โอเค ต่อไป เนี่ยมันจะได้ปลาตัวนี้ใช่ไหมต่อไปก็คือเหยื่อสามสี เหยื่อสามสีเหยื่อสามสีคืออะไร เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันใช้หาอะไรครับบ้าง มันก็คือจะใช้ปลาส้มนั่นแหละในการคราฟเหยื่อสามสีอะ เหยื่อสามสีก็คือตัวนี้นี่เขาเรียกว่าเหยื่อสามสีตัวนี้เรียกเหยื่อบอลเหยื่อแดง เหยื่อเนื้อเหยื่อสามสี นะครับ ก็คาบไปเลยเหยื่อสามสีหนึ่งอัน เหยื่อสามสีสิ่งที่มันจะได้เยอะที่สุดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ คือ คือหอยนั่นเอง คือหอย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมรับประกันได้จากประสบการณ์ที่ผมเคยตกมา จะได้เหยื่อหอยเป็นส่วนมากเลย รอบไหนดีหน่อยก็จะได้ประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นปะ มาแล้วตัวแรกมาก็มาเลยหอยเหี้ย ปลาตัวนี้ก็จะ มีโอกาสได้เกล็ดดำ นะครับ เหยื่อสามสีก็จะได้ หอย ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราตกประมาณเยอะๆนะแบบร้อยอัพอ่ะ มันก็จะเห็นผล นะครับ อย่างถ้าสมมุติเราย่อย ย่อยปลาตัวนี้ใช่ไหม มันมีโอกาสได้เกล็ดดำ โอเค ไม่ได้ มันได้เป็นปลาขาวมาแทน นะครับ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราได้หอยแล้วเนี่ย เนี่ยหอยเนี่ยมันมีโอกาสได้แล้ว เราก็ลองย่อยดู เนี่ยมันก็จะได้เนื้อหอย เนื้อหอยเลทประมาณ ตอนนี้ผมรับซื้ออยู่ประมาณ สี่สิบ จี ซึ่งแพงอยู่อ่ะ ก็รับแพงอยู่เหมือนกันอ่ะ เห็นปะ ก็ได้เนื้อหอย ก็ได้เนื้อหอยหมดเลย เนื้อหอย ประมาณ สี่สิบ จี แล้วยังไอหอยเนี่ยมันมีโอกาสได้ไข่มุกด้วยนะครับ ไข่มุกตรงนี้ ไข่มุก ถ้าสมมุติเราตกได้ไข่มุกเนี่ย ไม่ใช่ตกได้ไข่มุก เปิดได้ไข่มุกก็เอาไข่มุกไปขายก็ได้ เม็ดละประมาณ สองพัน นะครับ ณ ปัจจุบัน โอเค ต่อไป สรุปเลยว่าไอเหยื่อ เหยื่อสามสีเนี่ยมันจะตกได้หอยเป็นส่วนมาก แล้วก็จิปาถะขยะขยะ อะไรเกล็ดดงเกล็ดดำ นิดๆหน่อยๆ ก้างก็อาจจะมีนะครับ ต่อไปก็คือ เหยื่อหอย อันนี้เหยื่อสามสีนะ ต่อไปก็คือเหยื่อหอย ก็คือว่าจะใช้หอยในการคาบนั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาคาบเหยื่อหอยแล้ว เมื่อกี้เราตัวหอยได้สามตัวใช่ไหม เราก็จะคาบไปเลยสามตัว ถ้าเอาไปขายนี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จี แล้วนะครับทุกคน ผมจะตัวให้ดูสามตัวเลยนะครับ ไป ดู ตัวแรกเปิดมาก็ขยะเลยขาดทุนยับนะครับ เหยื่อหอย สิ่งที่จะได้เลยนะ มันก็คือปลาที่มันจะได้ก้าง แล้วก็ เกล็ดดำ เกล็ดลุ้ง นี่ ส่วนมากเลย ไอสัตว์
ตัวแรกเปิดมาก็ขยะเลยขาดทุนยับนะครับ
ไอสัตว์ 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 อันแรกก็ขยะเลยเหี้ยขาดทุนยับ ขายได้ตั้งจีหนึ่ง ไอ้เหี้ย ทุนทำอยู่ประมาณห้าสิบ จี อ่ะ <laughs> ตกได้จีเดียว มันก็จะได้ก้าง เกล็ดลุ้ง เกล็ดดำ เนี่ยประมาณสามอันนี้แหละ แบบ แบบคาบเสร็จแล้วนะ เนี่ยเห็นปะ ถ้าปลาตัวนี้ก็จะได้ก้าง แต่ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะ ถ้าสมมุติเราย่อยเนี่ยมันมีโอกาสได้ ถ้าไม่ได้มันก็จะเป็นปลาขาว ก็มูลค่ามันก็จะเหลือประมาณ สี่ห้า จี อะนะครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ เหลืออันเดียวอันสุดท้าย มับ โอเค มันอย่างที่ผมบอกอะว่ามันมีโอกาสได้ปลาทุกตัว แล้วแต่มันจะได้อะไรเดี๋ยวผมย่อยให้ดูมันจะได้ก้างหรือเปล่า มับ โอเค ได้ปลาขาวเห็นปะโคตรกากเลยเหี้ย ต่อไปเหยื่อที่มันจะอัพราคาแบบกระโดดที่เหี้ยเลยก็คือ นี่ เหยื่อตะขอ เขาเรียกว่าเหยื่อตะขอ ซึ่งมันใช้เลือดแดงเนี่ย เลือดแดงตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย จี ต่อหนึ่งอันนะนะ สามร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย จี ก้างปลาก็เหมือนกัน สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ถ้าสมมติว่าเรทสามร้อยเนี่ย สองอันนี้ก็หกร้อย จี ละ อันนี้อีกร้อยหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อย จี ถ้าได้ถูกหน่อยก็รวมๆอันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณหกร้อย หกร้อย จี ต่อหนึ่งอันเนี่ย ซึ่งผมจะผมจะบอกให้ก็คือว่าไอ้เหยื่อตัวเนี้ยมันจะตกได้ปลาตัวใหญ่ มันการันตีเลยนะว่ามันจะได้ปลาตัวใหญ่ ซึ่งมันต้องใช้เหยื่อยึกยักยึกยัก ซึ่งถ้าคุณจะใช้เหยื่อตัวเนี้ย คุณต้องมีเบ็ดที่ดีหน่อยอะค่อนข้างที่จะดีหน่อย จะมาใช้เบ็ดกลางๆเวลหนึ่งมาตกผมว่าน่าจะดึงไม่ขึ้นนะครับ ทุนมันแพงอะเหยื่ออันเดียวอะไอ้เหี้ยมันจะได้ปลาตัวใหญ่ก็คือว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง อี เอ็กซ์ พี มันจะกระโดดแบบปื๊ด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 เลย ตกทีได้เป็นพันเนี่ยพันสองพันอะไรเงี้ย อี เอ็กซ์ พี อะนะ ถ้าไปตกเหยื่อไอ้เหี้ยปลาส้มได้เท่าไหร่ สิบสอง ร้อย ร้อยกว่า สองร้อย ดีๆหน่อยก็สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนั้น ไม่เกินนี้ละ ไอ้กระป๋องนี่ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหน่วย อี เอ็กซ์ พี อะนะ มันจะได้ปลาตัวใหญ่ ซึ่งมันการันตีให้ว่ามันจะได้ปลาตัวใหญ่ แล้วก็จะไม่ได้ขยะนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ขยะ ก็เหยื่อเหยื่อตะขอ มันจะไม่ได้ขยะ แล้วก็จะได้ปลาตัวใหญ่ เนี่ยย้ำไปย้ำมาไอ้เหี้ย กูตัดหรือไส้แตกหมดอะต่อไปก็คือเหยื่อ เหยื่อไข่มุก เหยื่อไข่มุก ไข่มุกที่ได้จากหอยอะนะ ก็จะเอามาคราฟเป็นเหยื่อ น่าจะใช้ไข่มุก แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้เลือดฟ้าหรือเปล่า กูก็คราฟยังไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้โต๊ะเวลสี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้โต๊ะกูเวลสี่สิบสี่ ไอสัตว์แค่นี้ก็จะไม่กระเพื่อมอยู่ละ เหยื่อไข่มุก อันนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ทุนในการทำมันประมาณ สองพัน กว่า สองพัน บวกอ่ะ ไอ้เหี้ยราคาโคตรโดดเลย ไข่มุกเม็ด สองพัน น่ะ ให้ขายเท่าไหร่อ่ะ ไอ้เหี้ย ผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรครับบ้างอะนะ ไม่รู้มันใช้เลือดฟ้าหรือเปล่า เลือดฟ้าตอนนี้เรทประมาณ ห้าหกสิบ ก็ถูกกว่าเลือดแดงเยอะเลย ก็ทุนประมาณ สองพัน นะ คิดแค่ไอ้ไข่มุกก็พอ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมันตกได้เหี้ยอะไรนะครับ หกเหยื่อพื้นฐานได้ขยะหมด และมีโอกาสได้ของที่แพงที่สุดณปัจจุบันก็คือขวดนั่นเอง ขวด ขวดราคาตอนนี้อยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ต่อหนึ่งชิ้น ซึ่งมันจะได้ยากสัสๆ ขวดเอาไปทำอะไร ถ้ามึงยังคาบเต่าไม่ได้ มึงก็เอาไปขายซะ ราคาแม่งสูงอยู่นะ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ก็คือเต่าตัวนี้แหละ นี่ ก็คือเต่า เต่าตอนนี้ราคาประมาณหมื่น หมื่นห้า นะครับ ต่อหนึ่งตัวนะ หมื่นห้า มันใช้หอยยี่สิบ เออ สิบตัว หอยสิบตัวก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย ใช้ขวดประมาณ สามสี่ใบอะ ไม่รู้ว่า แล้วแต่มึงอะ มึง มันได้ขวดมาใช่ไหม ขวดมันก็จะมีโอกาสได้กระดาษใบที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็จะได้แปนอาวุธเวลสี่สิบ ซึ่งส่วนมากมันก็จะได้ใบที่หนึ่ง สอง สามนี่แหละ ใบที่หนึ่ง สอง สาม พอมันครบสามใบปุ๊บ มึงก็เอามารวมกัน พอมึงเอามารวมกันปุ๊บ มันก็จะได้สมุดตัวนี้มา แค่นี้มึงก็จะคราฟเต่าได้แล้วหนึ่งตัว คราฟเต่าได้แล้วหนึ่งตัว มึงก็เอาไปขาย ได้ประมาณหมื่นห้า แล้วกูถามว่าหมื่นห้าเนี่ย มึงเอาขวดไปขายเลยไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมล่ะ เนี่ย แล้วก็ ถ้ามึงได้สมุดมา มึงไม่เอาไปคราฟเต่า มึงก็มาส่ง quest ไอ้ลุง ไอ้ลุงใส่หมวกตรงนี้ ถ้ามึงส่ง quest ปุ๊บ มันก็จะได้เปิดหน้านี้มา มึงก็จะได้ craft โล่ craft โล่เวลสี่สิบได้ แต่ต้องใช้เวล เวลโต๊ะเวลสี่สิบห้านะ มันก็จะ craft ได้ มันก็จะซื้อแปนได้ ประมาณนี้ ถ้าได้ขวดมา ถ้ามึงยัง craft เต่าไม่ได้ มึงก็เอาไปขายซะ เดี๋ยวผมดูให้ดูโต๊ะผม นี่โต๊ะผมตอนนี้ก็ ก็เกินสี่สิบห้าแล้ว มันก็ craft ได้ อันนี้ก็เกินสี่สิบห้าแล้ว craft ได้ เหลืออยู่โต๊ะเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งสามสิบห้า ใช้ของอย่างเยอะ ไอ้เหี้ย ผมบอกให้ อันนี้ก็สี่สิบห้าแล้วโต๊ะหนัง โอเคละ เหลือไอ้ชิคเก้นนี่อีก ปวดหัวมาก เพราะว่ามันมันใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็เงินทุนเราไม่มีไงตอนนี้เงินทุนเรามีอยู่ประมาณห้าแสนไอสัตว์ <laughs> ก็เยอะอยู่แหละ แต่กูไม่อยากไปเสียเงินกับไอ้เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อน เดี๋ยวกูค่อยๆทำไป โอเคครับ สรุปทุกคนก็คือ ทุกเหยื่อมีโอกาสได้ขวด เพราะฉะนั้นมึงจะตกเหยื่อหาอะไร มันก็มีโอกาสได้ขวดแล้วแต่บุญแต่กรรมพวกมึงอะ ถ้าอยากรู้ว่า อะไรเป็นยังไงเดี๋ยวก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวกูจะมาบอกอีกที วันนี้เจ็บคอแล้วโอเคโอเคโอเคเจ็บคอมาก วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ จาก LukaaTH แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าผม ผมว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรวะ ผมว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรวะ ผมลืมไปแล้วว่ะทุกคน รอดูแล้วกันคลิปหน้าจำไม่ได้แล้ว บายบาย จาก LukaaTH